สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน หลังจากได้ทราบว่า bg ปทุมได้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League โดยเป็นทีมเดียวของอาเซียน มาฟังดูว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่หนึ่งกันเลยนะครับ สโมสรจากไทยยังคงเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งและเจอกันใหม่จากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมาก็เหมือนมาตามหาคนหายนะครับ โดยเขากล่าวว่าเวียดเทลไปไหนแล้วจากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีด้วยนะ บีจี เวียดนามก็มีดังวันลำในรอบ สิบหก ทีมเช่นกันจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เจ ดี ที หรือยะโฮยังคงเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในอาเซียนจากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ทีมเวียดนามอยู่ไหนแล้วล่ะ เห็นชาวเวียดนามคุยนักว่าขนาดทีมชาติยังเข้ารอบสามในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจากอินเดีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาก็เข้ามาแสดงความยินดี ยินดีด้วยนะ บีจี แล้วเจอกันใหม่กับสโมสรเวียดนามในฤดูกาลหน้า ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเวียดเทลถึงเป็นแชมป์วีลีกได้ เพราะเวียดเทลนั้นยังไม่ดีพอสำหรับมันเลยจากเวียดนาม จากความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็มีคนเข้ามาตอบว่า อย่าแก้ตัวเลย เพราะสโมสรเวียดนามมีประสบการณ์อันน้อยนิดในรายการนี้ ซึ่งส่วนใหญ่สโมสรเวียดนามจะเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี ครับ นั่นทำให้สโมสรเวียดนามขาดทักษะจากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีด้วย บีจี คุณคือสโมสรที่ดีที่สุดในอาเซียน และขอให้โชคดีกับรอบน็อกเอาท์ด้วยรักจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมาเขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า โชคดีนะ บีจี เวียดเทลของฉันขาดประสบการณ์ในรายการใหญ่แบบนี้จากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมา เหมาะสมแล้วที่ บีจี เป็นทีมที่ดีที่สุดของอาเซียนจากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมาก็เข้ามาในแนววิเคราะห์นะครับ โดยเขามาแสดงความคิดเห็นว่าทีมระดับสูงของไทยสามารถเทียบเท่า เจ ลีก เค ลีก หรือไชน่าลีกได้ ส่วนทีมระดับกลางของไทยลีกเทียบเท่าทีมระดับสูงในลีกเวียดนาม ลีกมาเลเซีย ลีกสิงคโปร์ ดังนั้นอันดับหนึ่ง อันดับสองของไทยเหมาะกับ ACL ส่วนที่เหลือควรมาเตะที่ เอ เอฟ ซี ครับจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีด้วย บี จี คุณคือความหวังของหมู่บ้านจากกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีกับ บี จี ด้วย ฉันคิดถึงเดียโก้จากมาเลเซีย น่าจะเป็นแฟนคลับของ เจ ดี ที นะครับ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีด้วย บี จี ฉันอยากให้เชียงรายเข้ารอบด้วย เพราะมีการเล่นที่ดีในรายการนี้จากสิงคโปร์ ความคิดเห็นถัดมานะครับ เป็นเรื่องปกติแล้วที่จะได้เห็นสโมสรของไทยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และต่อไปก็เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายจากอินโด ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันหวังว่า บี จี จะตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี่แหละ จากอินโด มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นถัดมา ยังคงมีทีมให้ฉันเชียร์ต่อในรายการ ACL ยินดีด้วยนะ บี จี จากอินโด ความคิดเห็นถัดมานะครับ เพียงเพราะ บี จี ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งนัก หากเป็นแบบนั้น เจ ดี ที ก็สามารถผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมได้เช่นกันจากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ก็ไม่ได้ตกใจอะไร เพราะ บี จี ใช้เงินในการซื้อผู้เล่นต่างชาติมากที่สุดในอาเซียน ถ้าไม่เข้ารอบ สิบแปด จากกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีด้วย บี จี เป็นเรื่องปกติที่จะมีสโมสรจากไทยผ่านเข้ารอบต่อไปในรายการ ACL จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ มีต่างชาติราคาแพงที่สุดในอาเซียน เล่นในบ้านตัวเองทุกนัด ก็ไม่แปลกอะไรที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปจากเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีกับ บี จี ด้วย เป็นทีมที่แข็งแกร่ง สมกับเป็นแชมป์ไทยลีก ขอให้โชคดีในรอบต่อไปจากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ทีมจากสโมสรไทยผ่านเข้ามาเล่นถึง สี่ ทีม นั่นจะทำให้คะแนนพวกเขาเพิ่มมากขึ้นจากเวียดนาม มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นถัดมาเลยนะครับ ยินดีกับ บี จี ด้วย ทีมจากฟิลิปปินส์ได้ประสบการณ์เยอะมากในรายการนี้ เราจะกลับไปพัฒนาและทำให้ดีกว่าเดิมจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดมานะครับ มีเพียง บี จี และเชียงรายเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับเกาหลีหรือญี่ปุ่นได้จากสิงคโปร์ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีกับ บี จี ทำให้รู้ว่าอาเซียนก็มีทีมที่แข็งแกร่งโชคดีนะจากเมียนมา ความคิดเห็นถัดมา น่าเสียดาย ทีมที่ฉันชอบอย่างบุรีรัมย์ไม่ได้แข่งด้วย ขอให้โชคดีจากกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมานะครับ นักเตะของ บี จี สามารถเล่นใน เคลีก และ เจลีก หวังว่าจะทำผลงานได้ดีในรอบต่อไปจากอินโด และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ ชาวเวียดนามกล่าวว่าดังวันลำจะได้ปะทะกับชนาธิปหรือธีราทร แต่นี่อะไรต้องไปเจอกับเด็กจีน ยู สิบเก้า จากเวียดนาม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนหลังจากที่ได้ทราบว่า บีจี ปทุมผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในรายการ เอ เอฟ ซี หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ